บ่อแรกครับนี่ครับเลี้ยงในสวนแบบนี้ครับนี่บ่อพลาสติกใหญ่ๆแบบนี้เลี้ยงปลากดเหลืองได้ครับบ่อแรกนี้เราจะปล่อยปลากดเหลืองนะครับบ่อพลาสติกลึกๆมีน้ำไหลแบบนี้ เลี้ยงกดเหลืองได้ครับแต่ถ้าคลองไส้ไก่ตื้นๆ 50-80 เซนไม่เหมาะเลี้ยงนะครับ แบบนั้นจะเลี้ยงเหมาะเลี้ยงปลาดุกและปลาช่อนนะครับแต่แบบนี้เลี้ยงได้ครับมีน้ำที่สวยใสๆแบบนี้บนภูเขาครับผม อยู่ที่สระบุรีนะครับกดเหลืองนี่นะครับปล่อยบ่อนี้ปล่อยแยกครับที่เหลือ เดี๋ยวจะเป็นปลาชะโอนและปลากดเหลืองจะไปอีกที่หนึ่งครับนี่ มุดป่าครับขึ้นเขามาบนนี้แหละครับบอยพันปลานะครับวันนี้มาไกล ถึงสระบุรีครับผมนี่ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะครับผม <laughs> มาจากที่ไหนครับนี่
มาจากเจมันใจครับ
ปิงเตยเมงเจยนะครับมาจาก
เจ
กัมพูชานะครับนี่ประเทศเพื่อนบ้านครับมาทำงานอยู่ที่ไทยนะครับเป็นไงครับเป็นทำงานอยู่ที่ไทย
ใช่ครับ ก็สบายดีครับ
สบายดีนะครับเงินดีไหม
ดีครับออกก็ดีครับ
ดีเนาะ
เงินตรงเวลา
เงินตรงเวลาใช่ไหมครับครับดีครับดีครับเอาสิอย่าเพิ่งปล่อยเดี๋ยวรอเจ้าของมาค่อยปล่อย โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปต่อยปลาอื่นต่อครับ เลี้ยงปลาชะโอนบนเขาอีกหนึ่งที่ครับนี่บ่อพลาสติกใหญ่ๆแบบไร่ในสวนแบบนี้เลี้ยงได้นะครับนี่ครับปลาชะโอนปลาเสื่อมหรือว่าปลาเนื้ออ่อนนะครับนี่อยู่บนเขาที่สระบุรีครับผมบ่อที่สองเราเลี้ยงแยกนะครับวันนี้มีปลาหมอมาแล้วนะครับปลาหมอปลาชะโอนปลากดเหลืองนะครับเลี้ยงแยกครับเดี๋ยวจะไปอีกบ่อหนึ่งนี่ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ที่โมกเหล็กสระบุรีครับผมอยู่ในสวนกล้วยครับปลาชะโอนสวยงามแข็งแรงนะครับ ไม่มีปัญหามาเลยนะครับจากสุรินทร์มานะครับปลากดเหลืองปลาชะโอนนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับปลามาถึงไกลเนี่ยปลามีปัญหาไหมปลามีปัญหาไหม
ไม่มีปัญหาหรอกครับ
ไม่มีปัญหานะครับนี่แข็งแรงครับปลา
ครับ แข็งแรงดีครับ
แข็งแรงจากสุรินทร์มาโอ้ระยะทางก็300กว่ากิโลนะครับประมาณ 4-5 ชั่วโมงไม่มีปัญหามาถึงนี้
ไม่มีปัญหา
มาได้ครับถ้าขนส่งแบบที่ผมแนะนำประจำนะครับ นี่ผมไม่อยู่แต่ก็ทางร้านมีคนอยู่นะครับ น้องแพรวพราวและน้องเมียอยู่ที่ร้านนะครับไปที่ได้เลยครับ นี่ครับวันนี้อยู่สระบุรีก่อนครับ ผมมาเองนะครับไม่มีการฝากส่งนะครับ 0801720110 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นครับนี่อยู่บนเขาแบบนี้ครับอยู่ในสวนกล้วย แล้วก็พื้นที่นะครับอยู่ตรงนี้ประมาณ100 กว่าไร่เกือบ200 ไร่นะครับนี่ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ไปครับไปอีกหนึ่งบ่อกันต่อครับ พื้นที่เกือบ200 ไร่ครับอยู่บนภูเขานะครับอยู่สระบุรีอำเภอโมกเหล็กนะครับ
มันอยู่200 กว่าไร่
200 กว่าไร่เลยนะครับ200 กว่าไร่เลยนะครับเดี๋ยวมาถามเลยนะครับผมแนะนำตัวได้ไหมครับถามได้ไหมครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนรงค์เกียรติชัย
ครับผมนี่ครับ ตรงนี้นะครับพื้นที่200 กว่าไร่ใช่ไหมครับผม
ครับ
ปลูกอะไรบ้างครับ
ปลูกทุเรียนน้ำดำกับหมอนทอง
ทุเรียนน้ำดำหมอนทองโอ้โหไม่ใช่แค่มีตรงนี้ครับที่อื่นก็มีใช่ไหมครับ
ผมมี สวนทุเรียนอยู่500กว่าไร่
อู้500กว่าไร่สุดยอดอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับอยู่อำเภอมวกเหล็กใช่ไหมครับ
อำเภอมวกเหล็กใน400อยู่ที่พระบาท
400 พระพุทธบาทด้วย
100 กว่า
100กว่าโอ้โหนี่บรรยากาศดีมากครับเมื่อกี้นะครับอยู่อีกบ่อหนึ่งผมอยู่บนบ่อที่เลี้ยงปลาชะโอนน่ะมองเห็นภูเขาแบบเยอะมากสลับซับซ้อนบรรยากาศดีมากเลย
โอ้เดี๋ยวจะพาไปดูลานกลางเต็นท์
โอ้มีลานกลางเต็นท์ด้วย
ผมว่า ในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครสู้ได้
จริงแล้วครับโอ้โหอยากไปครับเพราะว่าแค่ตรงเนี้ยผมขับเข้ามาเมื่อกี้ก็แบบโอ้โหสุดยอดแล้วนี่ขนลุกเลยครับบรรยากาศดีมาก
โอ้ที่โน่นอากาศเย็น
นี่ ลมตลอดเลยนี่ผมขนลุกอะครับนี่
ที่นี่ไม่มีลมที่โน่นลมตลอดอากาศเย็น
โอ้โห เดี๋ยวต้องไปดูครับเดี๋ยวต้องไปดูครับนี่ครับ
ไอ อย่าลืมนะ
นี่ครับขอบคุณมากเลยครับ
ไอ้ต้นเหลืองเนี่ยฟันหมดนะ
ขอบคุณเลยครับนี่ครับดูปลาหมอครับบ่อสุดท้ายนะครับ
พอฟันหมดแล้วก็เอาพืชตรงนี้หวานนะ
นี่รอติดตามชมเลยครับ
หวานทุกต้นเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
แล้วที่
วันนี้เราพาปลาชะโอนและปลากดเหลืองปลาหมอนะครับมาลุยป่าบนเขานะครับวันนี้เราอยู่บนเขานี่ครับมีสวนกล้วยนะครับแล้วก็สวนทุเรียนครับตอนนี้อยู่บนเขาที่สระบุรีนะครับผมอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กนะครับจังหวัดสระบุรีเราจะมาปล่อย ปลาชะโอนปลากดเหลืองและปลาหมอเลี้ยงแยกนะครับในสวนในไร่นี่นะครับนี่ปลาชะโอนครับเดินทางมาแข็งแรงมากครับจากสุรินทร์มา สระบุรีนะครับนี่ แข็งแรงไม่มีปัญหา ปลาเต็มรถแล้วพันปลาพร้อมอาหารปลาอยู่ในสวนนี่ครับนี่ก็กดเหลืองครับเดี๋ยวเราจะไปทำการปล่อยนะครับ เราไม่อยู่แต่ก็ทางฟาร์มนะครับหน้าฟาร์มเปิดนะครับปกตินะครับ มี น้องเมียและน้องแพรวพราวคอยให้บริการอยู่นะครับให้คำแนะนำพันปลาพร้อมอาหารปลาที่บอยพันปลาสุรินทร์นะครับวันนี้เราอยู่ที่สระบุรีครับ